วันนี้จะพามาดูโครงการดีๆ อีกโครงการหนึ่งของลุมพินีนะคะ ลุมพินีวิลล์นครอินทร์ริเวอร์วิวใกล้ MRT กระทรวงสาธารณสุขค่ะ เป็นโครงการ high-rise นะคะ มีทั้งหมด 26 ชั้น ตึก A และตึก B ค่ะ บรรยากาศในโครงการค่อนข้างที่จะร่มรื่นเลย มีทั้งสวนสาธารณะรอบๆโครงการ มีโซนออกกำลังกายกลางแจ้งและสนามบาสนะคะ โครงการนี้อยู่ใกล้แม่น้ำนะคะทำให้บรรยากาศภายในโครงการเนี่ยค่อนข้างที่จะมีลมพัดเย็นชุ่มชื้นตลอดทั้งปีเลย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องของกินโครงการนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่ามีเซเว่นอยู่ใต้ตึกนะ ส่วนเรื่องการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลย แม้จะเป็นคนที่ไม่มีรถยนต์ รถประจำโครงการให้บริการตามตารางทุกวันเส้นทางเริ่มจากลงถนนนครอินทร์เลี้ยวซ้ายแยกติวานนท์เข้าถนนประชาราษฎร์ผ่านหน้า Big C ยูเทิร์นหน้ากระทรวงสาธารณสุข วิ่งกลับมาผ่านแยกติวานนท์ตรงไปถึงแยกสะพานพระราม 5 เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพิบูลสงคราม ผ่านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือแล้วกลับรถมาผ่านสตรีนนทบุรี โรงเรียนเขมาภิรตารามและเลี้ยวขวาใต้สะพานพระราม 5 กลับมาที่โครงการค่ะ เราขึ้นไปดูส่วนกลางด้านบนกันบ้างสระว่ายน้ำและฟิตเนสจะอยู่ชั้น 7 นะคะ ลิฟต์ของที่นี่จะเป็นระบบล็อกชั้น เพราะฉะนั้นเราจะไปได้เฉพาะชั้นส่วนกลางกับชั้นที่เราพักอาศัยอยู่เท่านั้น ชั้นส่วนกลางของที่นี่ค่อนข้างกว้างและมีเนื้อที่พอสมควรเลยสระว่ายน้ำก็วิวดีมากๆเลยค่ะ เห็นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะสระค่อนข้างยาวเลย ใครจะว่ายน้ำเล่นๆก็ได้ หรือว่าจะว่ายแบบออกกำลังกายจริงจังสระนี้ก็ตอบสนองได้ทุกความต้องการค่ะ ภายในฟิตเนสก็มีเครื่องเล่นที่ค่อนข้างหลากหลาย มีทั้งเครื่อง cardio ทั้งหลายรูปแบบ และโซนที่เป็น free weight ให้เลือกออกกำลังกายได้ตามความพอใจได้เลย ส่วนกลางของที่นี่เป็นลักษณะที่ลูกบ้านทั้งตึก A และตึก B ใช้ร่วมกัน แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย เพราะลิฟต์ของที่นี่เป็นแบบล็อกชั้นล็อกตึกนะคะ ทีนี้เรามาดูห้องที่กำลังขายอยู่นะตอนนี้บ้าง อยู่ชั้น 21 ค่ะ ออกมาจากลิฟต์เลี้ยวขวานะคะ ตรงไปจนสุดทางขวามือห้องริมสุด ห้อง 92/601 ตึก A ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องรูปแบบ 1 ห้องนอนค่ะ ขนาด 26.59 ตารางเมตรค่ะ เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ไว้ตามนี้เลย มีแอร์ให้ 1 ตัว ไมโครเวฟ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า และเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นในห้องนี้ ทดสอบดูแล้วยังสามารถใช้งานได้ดีค่ะ ห้องนี้ระเบียงหันทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ จะโดนแดดช่วงเช้าตั้งแต่ประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงจนถึงประมาณช่วงเที่ยงนะคะ หลังจากช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็จะโดนแดดเฉียงๆนิดหน่อยและค่อยๆล่มไปค่ะ แต่ด้วยความเป็นทิศใต้ ห้องนี้ถ้าเปิดหน้าต่างก็จะรับลมเย็นสบายตลอดทั้งปีเลยค่ะ มาดูภายในห้องน้ำกันบ้าง ของห้องนี้ฝารองนั่ง สายชำระฝักบัวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยาแนวกระเบื้องพื้นใหม่ มีฉากกั้นระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งค่ะ ช่วง 4 โมงเย็นนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนเนี้ยห้องเราร่มมากๆเลย ทีนี้ก็รับลมเย็นอย่างเดียวแล้วค่ะ คอนโดโครงการนี้เป็นโครงการที่คุ้มค่ามากๆ ไม่ว่าจะซื้ออยู่เองหรือซื้อลงทุนปล่อยเช่านะคะ เพราะว่าใกล้ทั้งโรงเรียนมหาวิทยาลัยและแหล่งที่ทำงาน ท่านไหนสนใจอยากดูห้องจริงสามารถนัดได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะคะ